สวัสดีครับพี่พี่ FC ครับ สวัสดีครับ โอ้ครับ มาสวัสดีพี่พี่ FC หน่อยเร็วๆเอาขึ้นชั่งน้ำหนักสิน้ำหนักเท่าไหร่ลูก หนักเท่าไหร่
โอ้ยเหยียบ
โอ้ย หนักเท่าไหร่ล่ะ โอ้ยหนัก20อุ้ยหนัก31เหรอลูก
เช้า
อุ้ย
มันเล็กไปนะ
<laughs> แต่ชั่งมันเล็กไป เฮ้ย
ดูสิลูกดูสิชั่งน้ำหนัก
พี่โอชั่งน้ำหนักนะครับผม
เยอะหนักแล้วหนัก26 27
โอ้หนักเท่าไหร่อะลูก ขึ้นใหม่สิลูกขึ้นใหม่สิขึ้นยืนดีๆดิ ขึ้นยืนดีๆเร็วๆเอาขึ้นนั่งบนนั้นอะลูกมันถึงจะเห็นตัวเลขตัว ขึ้นไปนั่งเร็วๆ โอ้ยตาชั่งมันเล็กหรือตัวมันใหญ่วะ เอาได้เท่าไหร่ ดูสิ
14
14.76มันไม่ใช่หรอกลูกหนูไม่ได้หนัก14สักหน่อย ขึ้นใหม่สิลูก
พี่ได้ไหม
ได้อยู่นะ 14.76 โบแมนดอก อ่ะพี่แว่นมานั่งชั่งน้ำหนักหน่อยลูกเร็วๆ อ่ะแว่นชั่งน้ำหนักนี่อุ้ยเร็วๆเนี่ยอุ้ยคนอีหยังคือมาเฮ็ดอืดเสือตีเถอะวะ ท่านอนอะไรของเธอแบบนี้นี่โอ้ยทำไมเธอน่ารักแท้ โอ้ย ไปเล่นดินทรายไหมลูก โอ้ครับเอาโอ้จะชั่งน้ำหนักอย่างเดียวเลย มันหนักเท่าไหร่กันแน่เดี๋ยวนี้ ขึ้นดีๆดิ อ้าวชั่ง เอาขึ้นไปให้มันหมดหน่อยสิลูกเอ้ามันหนักเท่าไหร่นั่น ดูดิ โอ้ย มัน ยายเบิ้งบอกโกมันชั่งน้ำหนักดิละ มันตาชั่งมันอุ้ย16 กิโล โอ้ไม่ใช่ โอ้ครับปะ ไปหาแว่นปะลูกปะ โอ้ครับ ไปหาแต่ยาย ไปหาแว่นเร็ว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 ไปพี่ตังปะ ไปเล่นกับแว่นปะปะลูกปะมาเร็ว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  หาแว่นทำอะไรวะ อย่างวะ มาเร็วๆแก๊งขาสั้นมารวมตัวกันหน่อย อุ้ยมีกุ๊กไก่มาด้วย เอ้ยหยาพี่ตังสวัสดีค่ะพี่ FC หน่อยเร็ว ตังขาสวัสดีค่ะหน่อย โอ้ยได้อะไรมานี่ลูก <laughs> มันบ่แม่นเด้ พี่โอ5:30แล้วน่ะ เอ้ยเล่นอะไรทีนี้ จับแมลงเหรอ จับแมงไหม้เสียบ่ลูก อยู่ไหนล่ะ โอ้วันนี้อากาศดีมากเลยครับวันนี้ฝนไม่ตก ดูนะครับหลังบ้านนะครับ น้ำขึ้นสูงแล้วนะครับ เฮ้ยทำอะไรกันนะ โอ้ยทำให้ลูกทำไมอ่ะแม่ดิกเอ้ย จอมดื้อจอมซน จอมดื้อจอมซน พี่ตังอย่าเข้าไปในนั้นลูก จะไปเอาฟักทองเหรอ ออกมาออกมาอันนี้แม่ดิกจะเล่นกับโอ้แล้วอ่ะ เอ้าแล้วโอ้ไม่เล่นกับแม่หน่อยอ่ะ เอ้ โอ้มันเล่นแมลงไว้ โอ้โอ้ครับมันอยู่นี่ลูกเอ้า แล้วไปทำให้ลูกทำไมอะนะ พาเด็กน้อยออกมาเดินเล่นนะครับ เอาแล้วไปกัดขาลูกเฮ็ดหยัง พี่ตัง พี่ตังกินอะไรลูก พี่ตังไปกินอะไรกินตะไคร้เหรอ กินตะไคร้เหรอครับ โอ้ย ไก่ไก่ ไก่อยู่ฝั่งโน้น โอ้ยร้อนจังเลย อากาศดีที่ไม่ฝนไม่ตกแต่อากาศร้อนมาก <laughs> โอ้จะไปไหนลูก โอ้หาแมลงเหรอ โอ้ยต้นไม้ก็ตายเบิดแล้วสิเป็นนางแนวนั่นเนาะ โอ้ยนั่งฉี่ <laughs> โอ้ยนั่งฉี่ เฮ้ยอ้วนไปไหนอ้วนอ้วนมานี่เร็วๆขึ้นมาลูก ไปวิ่งเล่นกันเร็วๆวิ่งเล่นได้แล้วจะได้ออกกำลังกายหน่อยเร็วๆ โอ้ย วันนี้เด็กๆขี้เกียจวิ่งนะครับ โอ้มาจับแมลง อยู่สูงเกินเหรอลูกโอ้ยเขาอยู่ข้างบน เขาอยู่ข้างบนนี่ เขาอยู่ตรงนี้อ่ะ แต่โอ้มองอยู่ตรงนี้อ่ะ เอาไม่ถึงหรอกลูกไปเอาตัวใหม่ไป เอาตัวใหม่ไปลูกไป เอาไม่ถึงก็หรอกไปเอาตัวใหม่เร็วแมลง แมลงปอแมลงปอ ไป หาเอาตัวใหม่นั่นไงเฮ้ย น่ารั ฮะ ฟักทองเก็บได้ยังโอ้ไปดูดิ โอ้ดูฟักทองให้แม่หน่อยเร็ว มาขึ้นมาลูกมา โอ้ครับขึ้นไปหาแม่เร็วไปนั่งเปกับแม่เร็วแม่เรียกเอาหน่อย ให้หนูนั่งเปด้วยหน่อยครับ โอ้ก็โอ้จะขึ้นด้วยอ่ะ โอ้อยากนั่งเปกับแม่โอ้ไม่ได้นั่งนานแล้วอ่ะ น่ะแม่นก็อยากนั่งเอาเอง แม่นไม่นั่งกับแม่อ่ะ แม่นไม่สนใจดัก ฮะโอ้จะขึ้นอ่ะเอาขึ้นหน่อยแม่ แล้วก็ซักเอาดิ โอ้อยากขึ้นกับแม่แล้ว โอ้จะขึ้นกับแม่นั่นแน่ <laughs> ก็บอกว่าจะขึ้นอ่ะได้นั่งสมใจแล้วไหมล่ะไอ้อ้วนเอ้ย โอ้อยากนั่งบอกว่าโอ้อยากนั่งกับแม่เนี่ย เฮ้ อย่ากัดเปดิลูกมันก็จะขาดดิ เจ้าอ้วนกัดขาแม่นั่น <laughs> เหมือนพิษบูนั่น <laughs> อันนี้พิษอะไรเนี่ยพิษอ้วนเหรอ พิษอ้วนเหรอลูกเอ้ยใครพูดอะไร เอ้า พี่ตังมันฟ้องยาย ไปหมดเลยคนนี้เอ้า พี่ตังฟ้องอะไรยาย ไม่มีใครเล่นกับหนูเหรอลูก โอ้ย ก็หนูไม่มาเล่นด้วยน่ะ หนูก็เข้าแต่บ้านเป็นปู่โสมอยู่เรื่อยอ่ะ เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่เรื่อยคนนี้อ่ะคนสวยนี่คนสวยที่สุดเนี่ยคนสวยที่สุดอ่ะ ใส่กระดิ่งให้ใคร เอ้าอ้วนเป็นอะไร อ้าวอ้วนเป็นอะไร ไปใหม่แล้ว <laughs> มาส่องพี่ตังแล้วก็ไปใหม่ละ อ้วนไปป่ะลูก กล้องทำไมเป็นมัวมัววะ ไปใหม่ละมาส่องพี่ตังเฉยๆนึกว่าพี่ตังเป็นอะไรนึกว่ายายเป็นอะไร มาสิเราพี่ตังมาเล่นเร็วๆเล่นกับน้องหน่อย มาให้แม่ถ่ายให้ เขาจะพาวิ่ง
ไปพี่ตัง
มาเด้เอามาเด้เอาไป แว่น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  โอ้มันจะเล่นด้วยแว่นมันคาบขาไว้ อย่าคาบขาน้องเลยลูก มานี่ นี่มาเล่นด้วย ไม่มีใครอยากเล่นกับป๊าป๊าเลยเหรอ เล่นกับป๊าป๊าหน่อย ไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะ ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นกับป๊าหน่อย โอ้ เถียงกันด้วยนี่เรา ไม่มีใครเล่นด้วย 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 เอาจะอุ้มอีกคนนึงนะ โอ้มานี่
เขาจะเล่นกันเอง
ไม่ ให้ป๊าป๊าอุ้มให้ป๊าป๊าอุ้ม ให้ป๊าป๊าอุ้ม อุ้มไม่ไหวเลย
พี่ตังเล่นกับน้องหน่อย
อุ้มไม่ไหว พี่ตังเอาเล่นกับน้องหน่อยเล่นกับป๊าป๊าก็ได้ วิ่ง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  วิ่ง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  วิ่ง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  ว้าวทีละสองแล้วเว้ย ป๊าป๊า ไม่เอาพวกมันเจ็บ
อึบอึบ
พวกมัน
อึบ เอาพี่แว่นไปแล้ว
โอ้พี่ตังเจอแมว
หืม
เฮ้ย เอารองเท้ามา
ว่ามันจะขาดมันจะขาด
รองเท้าป๊าป๊าจะขาดนี่หมดแล้วนะ ไอ้ว่าน ไอ้ว่าน บอกว่า เอารองเท้าป๊าป๊าขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ยมันส่งไม้กันนะ เอามา โอ้ย มันส่งไม้กันนะ เอามาให้คืน
ทำงานกันเป็นทีม
เรียบเลย มันจะขาดลูก โอ้ยพี่แม่มันไม่กัดไม่ปล่อยไว้ มันเจ็บเว้ย โอ้ย ไม่เอา ไม่เอา ไม่เล่น
มาพี่โอมาขึ้นตอนนี้แล้ว
ไอ้อ้วนก็จะขึ้นเก่ง
นี่เดี๋ยวนี่มาดูเรือนี่เดี๋ยว มาดูเรือกันนะพี่โอมานั่งตรงนี้
โอ้ไปนั่งดูเรือไปลูก โอ้มานั่งดูเรือนี่มา อ้าว แล้วทำไมน้องไม่นั่งเรือมา
น้องไหน
เนี่ยนะ
ใครเหรอ
ไม่รู้ เอ้าดูดู นั่นไง นั่นไง นั่งกับป๊าป๊าหน่อยโอ้ โอ้ครับ
มานั่งตรงนี้แล้ว
โอ้มานี่ ไปนั่งตรงนู้น ไม่ให้จับ นั่งกับป๊าป๊าสองคนนะ
เดี๋ยวเขาก็ตามไป เอาแนวนอนพอแล้ว เอาแนวตั้ง จะนั่งคู่กัน